สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นคอนเทนต์พิเศษครับ รวมโปรลดราคา Shopee 9 เดือน 9 ลดแบบไม่กดยังไงไหวครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ กด Shopee ค่อนข้างบ่อยฮะ แล้วคราวนี้เนี่ยก็เจอของถูกหลายอย่างแต่บางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ได้เล่นไง ก็หวังว่านี่จะเป็นการชี้เป้านะครับ ใครสนใจก็สามารถกดซื้อได้ อธิบายกันก่อนว่างี้ ทุกอย่างที่อยู่ในคลิปเนี่ยครับ ผมทำลิงก์ให้ใน description แล้ว แปลว่าคุณดูปุ๊บ เฮ้ยอยากได้ว่ะคุณเปิด description กดลิงก์เข้าไปได้เลย ถ้าทันก็ได้ราคานั้นเลยฮะ ของมีจำกัดนะครับ เพราะของใน Shopee เนี่ยจะเป็น เหมือนกับ มันจะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นน่ะ ถ้ากดแล้วไม่ได้คือของหมดนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน แล้วก็ราคานี้เป็นราคาก่อนกดโค้ดส่วนลดของ Shopee ถ้ากดโค้ด Shopee ด้วยเช่นโค้ดร้านโค้ดคุ้ม โค้ด Shopee Mall โค้ดพิเศษอะไรพวกนี้เนี่ย ราคาจะลงมาอีก แต่ถ้าโค้ดหมดก็อดนะ อธิบายตามนี้ ถูกใจอะไรอยาก ช่วยสนับสนุนช่องผมก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม อันดับแรกครับ Warhammer 40K ครับผม ต้องบอกเลยว่า อันนี้คุ้มมาก กล่อง Kroot Hunting Pack เนี่ย Tau Empire ครับผม เข้าไปเลยในเว็บลด 20 Shopee นะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณกดโค้ดเนี่ย สมมติเอาเบาๆแล้วโค้ดไม่ลดอีกวัน1,000อะ ร้านโค้ดคุ้มเนี่ย ก็เหลือไม่ประมาณ 5,000 กลมๆฮะ ได้กล่องนี้เลย เอาแค่ codex กับการ์ดก็คุ้มแล้วอะ่ะ นั่นก็เกือบ 2,000 แล้วนะ ที่เหลือนี่คือแบบ น้ำหนำของผมนี่เป็นตัวแรกนะครับที่อยากแนะนำเพราะถ้าเกิดอยากเริ่มเล่น Tau เนี่ย กล่องนี้ เป็น Kroot ก็จริงแต่คุณได้ Data Card แล้วก็ได้หนังสือของ Tau แบบ limited ด้วย ถัดไปครับ อันนี้แบบมาเหนือเมฆนะ คือ Horus Heresy ครับผมใน Battle Group มี 2 ตัว คุณจะได้ Knight Castigator กับ Knight Acheron ครับ ซึ่งถ้าดูกันตรงๆเนี่ย มันบอกว่า 1850 ถูกป่ะ แต่ว่ามันได้ 2 ตัว ตัวละ 5,400 Knight ตอนนี้ถ้าเกิดเอาราคาเต็มๆอยู่ที่ประมาณตัวหนึ่ง 6,000 กว่าบาทผมจำไม่ได้อะแต่รู้ว่าถ้าซื้อกล่องนี้ได้ครับ มันถูกกว่าซื้อ Knight แยกแน่ๆดังนั้นถ้าเกิดสนใจก็ลองกดดูนะฮะ ผมไม่รู้จะมีอยู่หรือเปล่ามันขึ้นว่า pre-order อะแต่เห็นว่าอันนี้น่าสนใจดีเกิดใครอยากเก็บ Knight ครบ 3 ตัว มี Dancer อยากได้อีก 2 ตัวก็นี่เป็นแพ็คที่น่าสนใจทีเดียว ถัดไปครับผมมา Kill Team กันบ้างฮะ กล่อง Nightmare ครับ Nightmare นี่ผมก็เก็บอยู่นะฮะผมเก็บเป็นส่วนของ Night Lord เนี่ย นั่ง paint อยู่เนี่ย ให้ดู ไม่ค่อยเห็นเนาะ คือตอนนี้ Night Lord กล่องแยกยังไม่ออกครับผม แต่ถ้าเกิดถามว่า Night Lord กล่องแยกออกมาราคาเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,300 2,500 แล้วก็ไอตัวของ อะไรนะ Mandrake ก็ราคาใกล้ๆกันนะครับ พวกกล่องแยก Kill Team อะ 2,300 2,500 หมดนั้นก็ตีว่า กล่องนี้ถ้าซื้อไปอะครับได้ หมดเนี่ย 4,500 กดโค้ดร้านโค้ดคุ้มลดไปประมาณอีก 900 เหลือประมาณสัก 3,600 อะไรเนี่ยแหละ เพราะงั้นเนี่ยถ้าซื้อตรงนี้ไป เบ็ดเสร็จลดโค้ดทุกอย่างแล้วเนี่ย มันตก ทีมแล้วไม่ถึง 2,000 นะครับ ถือว่าคุ้มมากก็เลยแนะนำกันนะครับ ใครอยากเก็บพวกแบบ Mandrake อยากเก็บพวกแบบ Night Lord ก็ได้พวกของทำฉากการ์ดความสามารถเนี่ยครับ ก็ขอเชิญครับกล่องนี้เป็นกล่องที่โอเคทีเดียว ถัดไป Aeldari Blade of khaine นะผม Kill Team อันนี้ต้องแนะนำเพราะว่า ตัวของกล่องเนี้ยมันมาเป็นกล่องคู่เมื่อนานมาแล้ว แล้วกล่องคู่หมดไปแล้วผมไม่เคยเห็นแหละ อันนี้เป็นกล่องแยกครับผม Blade of khaine เนี่ยเป็นตัวที่ เล่นสนุกใน Kill Team แล้วกัน ก็เลยมาแนะนำในคลิปนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้มันลดไป 10%ด้วย แล้วก็ กดโค้ดแล้วก็น่าจะเหลือสัก 2,000 กลมๆนะผมคิดว่านะ ถัดไปครับ Kill Team Veteran guardman ครับ ตัวนี้ ราคาต้นก็ไม่ได้แพงอยู่แล้ว ลดอีก 10%ด้วย ดูดีครับผม ถ้าเกิดกดโค้ดก็ได้ไปอีก ไม่ถึง 2,000 นะครับ กล่องนี้ ถือว่าคุ้มนะฮะ อันนี้ไปเร็วๆ อันนี้ Gellerpox Infect เนี่ย ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะครับ แต่โมมันคุ้มครับ ได้โม 13 ตัว ถ้าเกิดชอบแบบตัวแบบพวก หน้าตาแปลกๆ เอาไว้เล่น Kill Team กล่องนี้ดีครับผม สำหรับคนสะสมแล้วกันกล่องนี้ผม ไม่ค่อยเห็นคนเล่นจริงๆเลยบอกไม่ได้ว่ามันเก่งไม่เก่งนะฮะ ถัดไปครับผมอันนี้ของแนะนำก็คือตัวของ ลูกเต๋า Space Marine ครับ มันเขียนว่า Adeptus Astartes Dice ครับผม ลูกเต๋าสีส้มครับ เป็น Limited ของ Kill Team ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้มันลดอยู่ที่ 10% ไม่รู้มีเหลือกี่ชิ้นน่ะ แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณชอบ Space Marine อยากได้ลูกเต๋า เพราะลูกเต๋า Space Marine แบบแท้ๆเลยเนี่ย มันหาไม่ได้แล้ว ตอนเปิด 10 Edition นะครับ ไอ้ลูกเต๋าที่มากับ Codex Space Marine เนี่ยมันหมดไปแล้ว อันนี้ก็เลยเป็นลูกเต๋าชดเชยแล้วกัน เป็นโลโก้ของ Adeptus Astartes Space Marine ด้วย ก็ราคาตามที่เห็นนะฮะ มีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวดูก่อน Joytoy อันนี้สำคัญมาก โรบิเต้ Gulliman ครับผม ลด 20% 4,200 ว่ะ กดโค้ดไปเนี่ย ไม่ถึง 4ครับผม ถ้ากดโค้ดด้วยเนี่ย ดูดีมาก ใครอยากเริ่มเล่น Joytoy ได้ Primarch ไป ขอเชิญกล่องนี้นะครับ อย่างสวยเลย ถัดไปครับผม ตัวนี้ไม่ค่อยดังในเมืองไทยเท่าไหร่นะ Rogal Dorn เป็น Primarch ของ Imperial Fist ซึ่งบทบาทใน 40K มันยังน้อยดังนั้นเนี่ย คนไม่ค่อยรู้จักกัน อย่างคนเล่น Space Marine 2 เนี่ย ก็จะรู้จักส่วนใหญ่คือ Guilliman ถูกป่ะ เพราะเป็น Primarch ของ Ultramarine แต่ยังไม่ออกมาในเกมนะ ได้ยินแค่เสียง แต่คนเล่น Warhammer ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ Roboute Guilliman ถ้าอยากได้บูชาให้มันเข้ากับ Space Marine 2 ครับ ผมว่า Guilliman ไม่ควรพลาด ถัดไปครับผม ช่วงนี้กล่องไอ้ บัตร Angel Army Set เปิดขายแล้วหมดไปเกลี้ยงแล้วครับ เราก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้ Dante ไปบูชานะฮะ ตัวใหญ่ขอเชิญตัวนี้ครับ Joytoy ลด 15% ด้วย อีกอันนึงครับ ก็ Joytoy เช่นกันเป็น mephiston นะครับ ตัวนี้ บทในเรื่องค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดชอบบัตร Angel อยากเก็บตัว character นี่เป็นหนึ่งตัวที่ควรเก็บนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามีเลมาเทสกับ แอสโทราดหรือเปล่าหาไม่เจอ แต่ตอนนี้ที่เจอแน่คือมี 2 ตัวนี้ครับ มี Dante กับ ตัวของ mephiston เอ๊ะไปไหนละอ่ะ อีกอันนึงครับ Joytoy ที่ต้องแนะนำคือ Custodian guard ครับผม เอามาทำไมแนะนำทำไมอ่ะ ก็ในแอนิเมชันครับ คัสโตหญิงอ่ะ อย่างเท่เลยเผื่อคนอยากได้แบบโมเดลคัสโตไปบูชาผม กล่องนี้นะฮะ Joytoy คัสโตเดส ถัดไปครับ อันนี้ Skaventide ครับผม ลดโหดเหมือนโกรธกันนะฮะ 7777ใครอยากเริ่มเล่น Age of Sigmar ครับ กล่องนี้คุ้มมาก เล่นฝั่งหนูเนี่ย เอาจริงๆยอมรับเลยฝั่งหนูคุ้มกว่าฝั่ง Stormcast เพราะหนูเนี่ยได้ Clanrat 40 ตัว เอ๊ะ 20 ป่ะ 40 40 หรือ 20 วะ นับไม่ถูก แต่ได้เยอะอ่ะแน่ๆมี 20 อ่ะ แล้วก็ได้ตัวหนูกล้าม 3 ตัวได้ของใช้อย่างเงี้ย หนูคุ้มมาก ได้หนังสือกฎด้วยได้ การ์ด mission ด้วย คุ้มสุดๆครับกล่องนี้ ลด 15% ก่อนกดโค้ดนะฮะ กดโค้ดลดไปอีก ประมาณเอาโค้ดง่ายสุดอะโค้ดร้านโค้ดคุ้มอะลด1,000อะ ก็เหลือไม่ถึง 7,000 ครับผม เป็นกล่องที่คุ้มอีกกล่องนึงฮะ อยากเล่น AOS ก็กล่องนี้เลย อ่ะ ส่งท้ายครับ The Old World กล่องเริ่มต้นของ Bretonnia ครับผม ลด 20% จาก ราคาเต็มนะฮะโปร9เดือน9ซึ่งถ้าเกิดคุณกดโค้ดก็ลดไปอีกนะครับ อยากเริ่มเล่น Old World หรืออยากเก็บพวกทหารม้ากล่องนี้แนะนำครับผม ผมก็มีอยู่ข้างหลังเลยอยู่ไหนวะ กล่องอยู่ข้างหลัง สุดท้ายครับกล่อง Tomb King ครับผมลด 20% เช่นกันนะฮะ ก็เผื่อใครอยากเล่น Old World เนี่ยฮะคัดมาให้แล้ว ย้ำอีกทีนะครับว่าราคาพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีตลอด ทันทีที่มันจบ9เดือน9ปุ๊บราคาจะกลับไปราคาเต็มทันทีดังนั้นใครสนใจก็ กดซะ อย่าบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมรอเดือนหน้า10เดือน10อย่ามั่นใจครับบางทีของที่เรารอจะไม่มีแล้วครับถ้าสนใจก็อย่างที่บอกครับผมกดลิงก์ด้านล่างได้เลยผมลงลิงก์ทั้งหมดไปให้แล้วกดปุ๊บเข้าไปถึงหน้า ทำไว้ทุกอย่างแล้วเป็น index ลงไปด้านล่าง description ครับกดซื้อได้เลยถ้าเกิดสนใจนะครับโอเคครับคอนเทนต์พิเศษสำหรับโปรโมชั่น Shopee 9 เดือน 9จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถูกใจก็ ไลค์ subscribe ก็ดี แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้น กดซื้อจากลิงก์กับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย หวังว่าจะถูกใจกับของถูกที่ผมเอามาฝากกันนะครับ